โอเคอากาศสวัสดีทุกคนก็จะ อ่าวันนี้พี่ก็จะมาแจกรหัสอีกรหัสหนึ่งนะอันนี้พี่เป็นรหัสรับมารับมานี่รหัสรับมา นี่มา ไม่ค่อยสูงหรอกครับเอ่อเอ่อถ้าก็สามารถผู้คนที่เล่นนะก็สามารถฟาร์มฟาร์มอีกแค่นิดเดียวก็เห็นจะไปโลกใหม่ได้แล้วอีกแค่ สามร้อยกว่าวิวก็ไปโลกใหม่ได้แล้ว อ่าแล้วคนที่อยากได้เดี๋ยวอ่าดูคลิปนี้จบแล้วครับสำหรับคนที่อยากได้ นี่ฮะนี่อ่ามีประมาณนี้นี่นี่มีอ่า stat มีหมัดหมัดหกร้อยเลือดสามร้อยเจ็ดสิบสาม อ่าคีปประมาณนี้ครับนี่ก็จะเตรียมตัวละเหลือแค่แขนกับหน้า เงินมีประมาณหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสองนะครับนี่เงินมีประมาณนี้ ผลเอ่อไม่มีไม่มีถาวรนะผลไม่มีถาวรไม่มีถาวรผลยังไม่ได้ซื้อเลย ถ้ากับเงินมีแค่เงินอ่ะถ้าอยากซื้อผลก็สามารถมาเดินมาซื้อได้เลยนะผลยังไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ได้ซื้ออ่ามีที่วาร์ปโอเคมีประมาณนี้ครับอ่าดาบมีไหมดาบไม่มีนั่นน่าจะไม่มีผมว่า อ่าดาบไม่มีครับดาบไม่มีโอเค อันนี้ดาบมานะผมไม่รู้กันเหมือนกันนะแต่ก็ มาเขาบอกว่าอ่า เล่นได้นะเล่นได้ โอเคสำหรับคนที่อยากได้อ่าพี่จะทิ้งอ่า รหัสผ่านไว้ให้ด้านล่างนะครับโอเคคนคนที่อยากได้พี่ทิ้งรหัสผ่านไว้ให้ด้านล่าง ถ้าผู้ติดตามครบหนึ่งพันพี่จะมาแจกยูรูนะครับ พี่จะมาสุดแจกยูรูผู้ติดตามครบหนึ่งพันฝากกดไลค์กดติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับถ้าครบยี่สิบไลค์พี่จะมาแจกรหัสอีกนะครับ หัดหน้าพี่มีอยู่มันจะประมาณอยู่น่าจะไปประมาณเท่าไหร่วะไปไปโลกใหม่ได้หัดหัดหน้าถ้าพี่จะไม่ผิดนะไปโลกใหม่ได้ นี่พี่จะพี่จะมาแจกอีกถ้าผู้ติดตามถ้ายอดไลค์ครบยี่สิบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ จำไว้ครับไลค์ครบยี่สิบผมจะมาแจกอีกรหัส คลิปนี้บ๊ายบายครับ